สวัสดีครับ <coughs> พวกเราทุกคน อ้าว วันนี้ก็ได้กลับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ เป็นการทดสอบ กล้อง Action Camera นะ ไอตัวที่ กำลังบันทึกอยู่เนี่ย เอ่อเป็น Action Camera แบบ สามร้อยหกสิบองศา ก็ เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะจริงๆจะว่าแปลกใหม่ก็ไม่เชิง <coughs> เพราะมีมาหลายปีแล้วแหละนะ เพียงแต่ว่า ไอ้หลายปีที่ว่าเนี่ย มันก็บังเอิญบังเอิญ เป็นช่วงที่ โลกมันไม่ปกติ <laughs> จากจากภาวะ โรคระบาดโควิดสองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า บังเอิญไอ้ไอ้ <coughs> ยุคประมาณนั้นสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้ามันกล้องพวกนี้มันเริ่มออกมานะครับหลายยี่ห้อเริ่มออกมาแต่มันก็มาเจอ เจอเหมือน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  ก็ช็อกกันไปเหมือนเครื่องบินผลิตมาแล้วไม่ได้บินนักบินจบมาก็ไม่ไม่ต้องไปบินกันไปไหนกันประมาณนั้นไอ้กล้องนี้บังเอิญมันก็ คลือๆกันนะจะเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ โดยตรงซะทีเดียวแต่ก็ <laughs> มันมันหนีไม่พ้นนะเพราะว่าเมื่อเราถูกถูก ถูกเขาเรียกว่า จองจำ ด้วยนโยบาย ล็อกดาวน์ ทั่วโลกทั่วโลก ก็ การเดินทางไปไหนมาไหนไปเที่ยวไป พบปะหา ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง กิจกรรมต่างๆมันก็ จบโดยปริยาย ไอไอไอเครื่องมือบันทึก เครื่องมือบันทึกภาพกล้องถ่ายรูปเอ้ยหรือว่าอะไร มันก็ โดยไอ้นี่มันกล้องถ่ายรูปเพียวๆมันไม่มันไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารถ่ายรูปได้แบบ สมาร์ทโฟนเออสมาร์ทโฟนนี่บังเอิญมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมาถูกจังหวะพอดีอ่ะมัน การล็อกดาวน์นี่มันมันเป็นเครื่องมือช่วย ทำให้การล็อกดาวน์ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่โหดร้ายจนเกินไปเนาะเออ มันก็เลยได้รับความนิ อืมจะเรียกว่าได้รับความนิยมไหมก็ก็ ก็ ก็เป็นเครื่องมือจำเป็นแล้วกันนะ บางบางครั้งเรื่องการสื่อสารเรื่องติดตามข่าวสาร เรื่อง โรค ภัยไข้เจ็บนะโรคระบาดติดตามสถานการณ์รวมทั้ง สื่อสารกับเพื่อนฝูงด้วยนะ ญาติพี่น้องคนที่รักที่อาจจะไม่ได้ อยู่บ้านเดียวกันนะก็ก็ก็ได้สื่อสารกันและที่สำคัญ มันเป็นยุคที่ การค้าออนไลน์เฟื่องฟูด้วยไอ้โดยมีไอ้ไอ้ไอ้โควิดสองพันสิบเก้าเนี่ยมาเป็นตัวเร่งนะก็ ระบบการ สั่งของออนไลน์ จ่ายเงินออนไลน์เงินอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆโอ้ถือว่าเฟื่องฟูก็ก็ได้ประโยชน์ก็เป็นเป็น เป็นเรื่อง ที่ นะ เราก็ต้องเจอกันต่อไปนะ มันผ่านมาสามปีแล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เราก็ ปรับตัวกันมา ได้ ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะ ระดับหนึ่งแล้วระดับหนึ่งแล้ววันนี้ปีที่สามแล้ว ก็ สถานการณ์ก็คลี่คลายลงไปตามลำดับ อาจจะมีเรื่องอื่นๆมามามาวุ่นวายบ้างทำให้อาจจะยังไม่ <coughs> สามารถ ไปมาได้อย่างสะดวก เหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้าที่จะเกิด โรคระบาด ก็ แต่ก็ ดีขึ้นนะดีขึ้น ก็ก็ บังเอิญ เราก็ได้รับผลกระทบนะเดิมทีตั้งใจว่าจะ หยุดพักผ่อน อยู่บ้านกับลูกนะ สัก ตั้งใจ แรกเริ่มอ่ะตั้งใจสักสองปีนะ อืม ปี หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะสองปีกลมๆสองปี เจอโควิดเข้าเท่านั้นอ่ะ <laughs> อีกไม่กี่ไม่กี่วันนี้ก็จะ ครบเดือนที่สามเอ้ยปีที่สามนะ วันนี้มันก็มีความไม่แน่นอนมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะมันมันมันหลายอย่างมันกระทบ มันไม่ใช่แค่เรื่อง โรคระบาดอย่างเดียวเรื่องภาวะสงคราม รัสเซียยูเครน มันก็ทำทำให้หลายอย่างมัน <coughs> ไม่เป็นไปตาม แผนการที่ ที่เราคิด ที่ที่ ที่ ที่เราคาดว่ามันจะ สามารถดำเนินการได้อย่างนั้นอย่างนี้มันมันมันก็ไม่ง่ายแต่ไม่เป็นไร <laughs> ตอนนี้มันพอมันเจอสถานการณ์อย่างนี้เรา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 เจอสถานการณ์นี้มาสองปีเสร็จๆแล้วเจออีกสักหน่อยก็ ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าคำว่าไม่เป็นไรนี่แม่มันยาวนานนะก็เลย <coughs> เพื่อไม่ให้มัน ไร้รสชาติจนเกินไปนะ ก็ หาอะไรมาเล่นสักหน่อย บังเอิญก็ นี่แหละก็ได้ ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ Insta สามร้อยหกสิบ วัน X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  นะก็ก็ ก็เป็นเป็นของเล่นใหม่แล้วก็จะมาลองใช้นะมันมันมันแม่มันมัน มัน มันก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะเพราะปกติเราก็ไม่ค่อยจะสนใจ ไม่เขาเรียกว่า ไอ้เรื่องสนใจเทคโนโลยีเรื่องนู่นเรื่องนี้บ้างมันมีอยู่บ้างแล้วมาอยู่แล้วล่ะแต่ว่า มันอะไรที่จะมาดึงดูดให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เนี่ยมัน ในวัยอย่างเรานี่มัน มันมีไม่มาก <laughs> เขาเรียกว่าแรงขับมัน มันก็ เสื่อมถอยลงไปตามช่วงวัย ก็มีเออมีไอ้นี่แหละมามาพอได้จับได้ทดลองใช้แล้วก็ได้ศึกษาดูเออว่าเข้าท่า <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันก็ไม่ง่ายไม่ง่ายถือว่าไม่ง่ายจากที่ลองใช้มาสักระยะหนึ่งไม่ง่ายแต่ก็ <coughs> น่า ศึกษาเพราะว่า โอ้ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกล ก็เรียกว่ามัน integrate กันก็เรียกว่าแทบจะทุก ทุกแพลตฟอร์มนะก็เราก็ต้องปรับตัวนะโชคดีแล้วล่ะที่ที่มัน สวรรค์ประทานเวลาว่างกันยาวนานให้เรานะ <laughs> ก่อนก่อนที่จะไปกลับไป ลงศึกเปิดฤดูกาลใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะก็ เอาสั้นๆไม่สั้นนะอย่ายาวพอสมควรก็เดี๋ยวคงมีอะไรมีอะไรสนุกสนุกแล้วจะจะต้องลองใช้เจ้านี่ดูว่า มัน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 จะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ โอ้ยมันมันเราบังเอิญเราชอบชอบ ดูช่อง YouTube Channel ดูคนนั้นคนนี้เราก็ทึ่งนะไอ้ไอ้ที่เขาสามารถเขามืออาชีพเขามืออาชีพ แต่เราก็ก็อยากจะทำแบบแบบสนุกสนุกอ่ะอ่าสนุกสนุกในครอบครัว นะ เล่นกับลูกบ้างเล่นกับครอบครัว เพื่อนฝูงบ้างนะก็ ก็ หวังหวังว่ามันมันจะช่วยให้ ช่วงเวลาที่ระหว่างรอ ไปเปิดฤดูกาลใหม่เนี่ยมัน มันมันไม่ มันไม่ กล่อยจนเกินไปนะก็ก็ก็แก้เบื่อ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 นะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมา อัปเดตกันเรื่อยๆน่าจะเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ได้ของเล่นใหม่แล้วนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ